The Sound of Your Heart ครอบครัวจิตหลุดเพี้ยนสุดหัวใจ อี พี ที่สี่ คำแนะนำหากใครไม่ชอบในการฟังสปอยอยากดูเอง โปรดข้ามคลิปนี้ไปได้เลย และหากใครรักในการฟังสปอยโปรดเคลียร์สมองและรับฟังรับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาโชซอกเนี่ยก็กำลังเอาการ์ตูนที่เขาวาดเนี่ยให้บอกอดูนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่แอร์บงชอบ ตลกจนทำเสียงหมูเลย แต่ดูเหมือนว่าบกเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับไดอารี่ของคุณน่ะมันยังสนุกกว่านี้อีก โชซอกเนี่ยก็เดินคอตกกลับบ้านมาเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโชจุนพี่ชายของโชซอกเนี่ยก็กำลังจะออกไปไนท์คลับพอดี ก็ว่าจะไปจีบสาวนะ ตัดภาพมาที่ไนท์คลับ โชจุนเนี่ยก็โยกมาแต่ไกลเลยนะครับ และเขาเนี่ยก็เดินมาหาเพื่อนๆของเขาที่นัดกันไว้ ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็แซวว่าเขาเนี่ยจีบผู้หญิงเก่งมาก หลังจากนั้นโชจุนเนี่ยก็โชว์ skill จีบสาวให้เพื่อนๆเขาดูนะครับ ความลับคืออย่าเลือกผู้หญิงสวย โชว์ลีลาเด็ดไปหนึ่งชุด ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือการ์ตูนที่โชซอกวาดนะครับ โชจุนเนี่ยก็บอกว่าใครมันจะไปใส่ชุดแบบนั้นกัน เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงดิ ตัดภาพมาสมาคมแม่บ้านเนี่ยกำลังจิบชาคุยกันนะครับ เพื่อนของแม่โชซอกเนี่ยก็บอกว่าทีวีที่บ้านนะเสียแล้วต้องซื้อใหม่หรือเปล่านะ แม่โชซอกเนี่ยก็บอกว่าตบๆเดี๋ยวมันก็หายไม่ต้องซื้อใหม่หรอก ในตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยทีวีกับเครื่องดูดฝุ่นก็เหมือนจะเสียนะครับ พ่อของโชซอกเนี่ยก็บอกให้ซื้อใหม่เลย แต่แม่เนี่ยก็บอกเอามาเดี๋ยวซ่อมเอง แล้วแม่ก็หยิบเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยฟาดทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับ และแล้วทีวีกับเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยก็ใช้ได้ขึ้นมาเลยนะฮะ ของทุกอย่างอ่ะซ่อมได้ด้วยการตี คุณแม่ได้กล่าวไว้ เพื่อนของแม่โชซอกเนี่ยก็บอกว่าฉันซื้อแอร์ยี่ห้อใหม่มา มันสั่งการผ่านโทรศัพท์ได้ด้วยนะ ก็โชว์ไปหนึ่งทีนะครับ สมาคมแม่บ้านคนอื่นเนี่ยก็ชอบใจกันใหญ่เลยนะ และการขิงกันเนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับผม แม่โชซอกมีหรือจะยอม แม่โชซอกเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ใครบ้างไม่มีของแบบนี้ ฉันก็มีตัวนึง แม่เนี่ยก็จัดเลยนะฮะ โทรไปหาพ่อที่นอนอยู่ที่บ้าน แล้วก็ทำเหมือนว่าสั่งการแอร์ด้วยเสียงนะครับ เปิดแอร์ พ่อเนี่ยก็เดินง่วงๆไปหยิบรีโมทมาเปิดแอร์นะครับ ทางด้านเพื่อนแม่เนี่ยก็ขิงต่อเลยนะครับ ของฉันน่ะมันทำความสะอาดฟิลเตอร์ได้ด้วยนะ ล้างฟิลเตอร์ แม่มีหรือจะยอม มันก็แค่ฟังก์ชันพื้นฐาน โทรไปหาพ่ออีกรอบนะครับ ล้างฟิลเตอร์ ได้เลยพ่อจัดให้ แถมเกทับไปอีก ของฉันน่ะมันเคลื่อนที่เองได้ด้วยนะ ถ้าแอร์เธออะทำไม่ได้ ก็โยนทิ้งไปเถอะ ย้ายไปที่ห้องนอน ลำบากกูอีกแล้ว พ่อบ้านที่แท้ true และแล้วศึกการขิงกันในครั้งนี้นะครับผม ทางด้านฝ่ายน้ำเงิน ควอนจองกวอน หรือแม่ของโชซอกเนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในการ์ตูนที่โชซอกวาดนะครับ ควรจะหัวเราะใช่ไหมเนี่ย ตัดภาพมาพ่อและพี่โชซอกเนี่ยก็มานั่งดูทีวีกันนะครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับผู้ปกครองที่ส่งลูกๆไปเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็ก แล้วก็ให้ลูกๆเนี่ยพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ แม่ผู้ซึ่งอยากให้คนในบ้านเนี่ยฉลาดขึ้นมาบ้างนะครับ เลยจะให้ทุกคนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเวลาอยู่ที่บ้านกันนะครับ ถ้าเผลอพูดภาษาเกาหลีจะต้องจ่ายคนละ แปดพัน วอน ทุกคนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะชอบนะครับ แม่ก็บอกเริ่มได้ shit oh my god I'm a boy you a girl no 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 I like yogurt ทุกคนเนี่ยสปีกอังกฤษกันรัวๆเลยนะฮะ ตัดภาพมาขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะครับ พ่อโชซอกเนี่ยก็หิวน้ำและอยากจะหยิบกาน้ำนะครับ เลยเฮ้เฮ้เฮ้โชจุนเนี่ยก็รู้นะครับ ก็เฮ้เฮ้ตามพ่อลูกเนี่ยเหมือนจะรู้กันนะครับ หลังจากนั้นไปไหนทำอะไรก็เฮ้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 กันรัวๆเลยนะฮะ สุดท้ายแม่เนี่ยก็รำคาญจนเผลอพูดภาษาเกาหลีออกมา เลยต้องโดนปรับไป แปดพัน วอนตามสัญญานะครับ พ่อลูกนี่ก็ดีใจกันใหญ่เลยนะฮะ ซึ่งพอแม่จะพูดอังกฤษบ้าง แต่ดูเหมือนว่าแม่จะพูดไม่เก่งนะฮะ นึกไม่ออกว่าจะพูดคำว่าอะไร โชจุนเนี่ยก็ทิ้งขยะไม่ลงถังนะครับ จนแม่ทนไม่ไหว เลยเอาแผ่นกระดาษมาเขียนสื่อความหมายแทน ว่าฉันจะหักข้อมือแก ไปเก็บเดี๋ยวนี้ โชจุนเนี่ยก็เดินอย่างเจียมเจียมไปเก็บขยะใส่ถังเลยนะครับ หลังจากที่ พ่อโดนแม่ขู่เขาเนี่ยก็ทนไม่ไหวจะไปเรียนภาษาอังกฤษให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยโชซอกเนี่ยก็บอกว่าค่าเรียนภาษาอังกฤษเดี๋ยวมันแพงนะพ่อก็พ่อทนไม่ไหวแล้วอะแต่มันแพงชะมัดเลยไม่มีทางเลือกแล้วสินะหลังจากนั้นพ่อเนี่ยก็ไปรับจ็อบทำงานอย่างหนักหน่วงเลยนะฮะขอบคุณครับตัดภาพมาที่บ้านพ่อเนี่ยก็เดินมาหาแม่ด้วยความหวังของลูกๆทั้งสองไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวพ่อจัดการเองแล้วพ่อเนี่ยก็รัวภาษาเกาหลียับยับเลยนะฉันมีเงินจะเอาเท่าไหร่โปรยเงินอย่างบ้าคลั่งและโชซอกเนี่ยก็เอาเหตุการณ์เนี่ยมาวาดเป็นการ์ตูนอีกเช่นเคยนะครับแต่ดูเหมือนว่าคนอื่นๆในบ้านเนี่ยจะดูไม่ค่อยชอบกันเลยนะครับบ้านอื่นเนี่ยเขาก็เป็นแบบนี้ผมว่าไม่น่าเหมือนนะและโชซอกเนี่ยก็ดูจะถอดใจนะครับแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าบกเนี่ยเคยพูดว่าไดอารี่ของคุณอ่ะมันยังสนุกกว่าการ์ตูนเรื่องนี้อีกก็เลยลองส่งไดอารี่ที่เขาเพิ่งวาดเนี่ยไปให้บกดูก็ส่งไปแบบไม่หวังอะไรเลยนะครับแต่บกเนี่ยกลับชอบใจเอามากๆเลยโชซอกเนี่ยก็อึ้งไปเลยนะครับและนี่ก็เป็นต้นกำเนิดของการ์ตูนเรื่องเสียงจิตหลุดในเว็บตูนนะครับไปหารับชมกันได้นะครับตัดภาพมาหลังจากนั้นทั้งแม่และพ่อเนี่ยก็เอาเรื่องของโชซอกเนี่ยไปโม้ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับว่าแบบจะได้ออกเว็บตูนทุกสัปดาห์จะดังมันมีพวกเขาเป็นตัวละครหลักก็ว่ากันไปนะฮะทางด้านแอร์บงเนี่ยก็นัดโชซอกมาฉลองนะครับแล้วโชจุนเนี่ยก็จะไปหาเพื่อนหลังจากนั้นนะครับในตอนที่แอร์บงมาถึงคนจากเว็บตูนเนี่ยก็โทรมาหาโชซอกพอดีโชซอกเนี่ยเลยขอตัวออกไปคุยข้างนอกก่อนแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีนะครับที่โชซอกเนี่ยได้งานวาดการ์ตูนกับเว็บตูนอย่างที่เขาตั้งใจไว้เขาเนี่ยก็ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแอร์บงที่แอบมองดูความน่ารักใส่ซื่อของโชซอกอยู่นั้นก็ยิ้มยินดีกับเขาด้วยเช่นกันและโชซอกเนี่ยที่หันไปมองแอร์บงที่กำลังหัวเราะอยู่นั้นก็ได้คิดว่าเมื่อไหร่ที่ผมหมดกำลังใจวิ่งตามความฝันผมก็นึกถึงรอยยิ้มของเธอแล้วก็จบครึ่งแรกกันไปแบบซึ้งๆอีกแล้วนะครับครึ่งเรื่องต่อมาที่บ้านนะครับแม่เนี่ยก็ได้ซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้พ่อนะครับหล่อเท่ขึ้นมาเลยนะพ่อแต่หลังจากนั้นโชจุนเนี่ยก็แอบเอาชุดนั้นมาใส่เพื่อที่จะออกไปจีบสาวซะงั้นแม่ผมออกไปข้างนอกก่อนนะแต่แม่เนี่ยก็ไม่ได้หันมามองนะครับแต่ว่าแม่เนี่ยก็นึกขึ้นได้ว่าวันเนี้ยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมีของลดราคาเลยรีบหยิบกระเป๋าแล้วเปิดประตูออกจากบ้านไปแต่พ่อเนี่ยก็ออกมาจากห้องน้ำพอดีเหมือนพ่อจะท้องไส้ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้ตัดภาพมาที่ริมถนนซึ่งแม่และโชจุนเนี่ยก็เดินกางร่มขนานกันมาเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นคนละฝั่งของถนนนะฮะและแม่เนี่ยก็หันไปเห็นโชจุนที่แต่งตัวด้วยชุดที่แม่ซื้อมาให้พ่อแล้วคิดว่าเป็นพ่อก็สงสัยว่าพ่อได้ออกมาทำไมข้างนอกแถมเข้าร้านชุดชั้นในผู้หญิงอีกต่างหากทางด้านแม่เนี่ยก็โทรไปหาพ่อนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโชจุนก็รับสายโทรศัพท์ด้วยพอดีอะไรจะพอดีป่านั้นแม่เนี่ยก็ถามว่าอยู่ไหนพ่อก็ตอบว่าอยู่ที่บ้านก็ทำเอาแม่สงสัยหนักเข้าไปอีกนะครับทางด้านโชจุนก็กำลังคุยกับผู้หญิงที่เขานัดไว้นะครับแล้วก็วางสายพร้อมกันพอดีกันอีกแล้วหลังจากนั้นโชจุนเนี่ยก็เดินออกมาจากร้านแม่เนี่ยก็สะกดรอยตามมาติดๆเลยนะครับแล้วโชจุนเนี่ยก็เดินเข้าไปที่ร้านกาแฟราคาแพงใช้เงินเก่งจริงๆสามีตัวแสบแล้วโชจุนเนี่ยก็เอาชุดชั้นในที่เขาซื้อมาเมื่อกี้ให้เป็นของขวัญกับหญิงสาวที่เขานัดมานะครับและแม่เนี่ยก็เดินมาเห็นพอดีโชชันวังแกกล้านอกใจฉันเหรอและแล้วหญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับรีบกลับมานะผมต้องคิดถึงแน่ๆเลย <laughs> เล่นมุกเสี่ยวไม่หยุดทางด้านแม่เนี่ยก็ตามเข้าไปจิกหัวผู้หญิงคนนั้นในห้องน้ำอย่างทันควันเลยนะฉันน่ะเมียของมันไงมีลูกกันแล้วตั้งสองคนพอหญิงสาวคนนั้นเนี่ยสลัดแม่หลุดก็รีบวิ่งออกมาข้างนอกอย่างไวเลยนะครับเอาไปหนึ่งหมัดแล้วก็ซัดโชจุนรัวๆเลยนะครับโชจุนเนี่ยก็รีบวิ่งหนีออกไปนะครับแม่เนี่ยก็เข้ามาแต่ก็ไม่ทันโชจุนนะฮะอืมสักหมัดซะดีมั้ง ตั้งกาดตั้งกาดโชจุนเนี่ยก็รีบวิ่งไปขึ้นแท็กซี่นะครับแม่เนี่ยก็รีบเรียกแท็กซี่คันตามคันนั้นไปเรื่องชู้สาวแน่นอนแล้วก็ขับตามกันไปติดๆนะครับพ่อที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็นั่งหาวแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าเหตุการณ์จะวุ่นวายขนาดไหนตามกันไปกันมาอีท่าไหนไม่รู้มืดซะงั้นโชจุนเนี่ยก็เข้ามาที่ไนท์คลับซึ่งแม่เนี่ยก็ตามหลังมานะครับซึ่งบอดี้การ์ดที่ดูเหมือนว่าจะกันโชจุนไม่ให้เข้าก็ชนมากับโชจุนนะครับก็คือโชจุนเนี่ยน่าจะมาบ่อยเลยนะฮะซึ่งแม่ที่ตามมาเนี่ยก็โดนบอดี้การ์ดกันไว้ไม่ให้เข้านะครับแม่เนี่ยก็เลยไปเปลี่ยนชุดมาใหม่มาดเด็กแนวมาเลยนะครับแต่ทางด้านบอดี้การ์ดเนี่ยก็ยังกันไม่ให้แม่เข้าไปอยู่ดีนะครับแต่แม่เนี่ยก็เดินตีเนียนเข้าไปกับกลุ่มหญิงสาววัยรุ่นในจังหวะที่บอดี้การ์ดเผลอพอดีนะครับพอเข้ามาแม่ก็โดนบ่อยจับแขนพาเข้าไปในห้องรับแขกแบบงงๆเลยนะครับแต่ก็ดันมาเจอกับเพื่อนของโชจุนเข้าซะงั้นบังเอิญตลอดเลยเรื่องนี้ไปก่อนละอันยองแล้วแม่เนี่ยก็เดินมึนๆขึ้นไปบนเวทีเฉยเลยนะครับซึ่งกำลังมีการแข่งขันเต้นรำซึ่งแม่เนี่ยก็ตกใจและกำลังจะลงจากเวทีแต่พอได้ยินว่าของขวัญเนี่ยคือบัตรกำนัลมูลค่า สองแสนเก้าหมื่น วอนแม่เนี่ยก็หันควับเลยนะครับเรื่องเงินกับแม่บ้านเนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับและแล้วแม่ก็โชว์สเต็ปเป็นหนึ่งชุดใหญ่คนทั้งคลับเนี่ยก็ชื่นชอบนะครับผมแต่ก็เฮกันใหญ่เลยนะฮะพอเต้นเสร็จแม่เนี่ยก็หันไปเห็นโชจุนที่คิดว่าเป็นพ่อพอดีเลยรีบลงจากเวทีและตามเขาไปนะครับแล้วก็ตามมาถึงโรงแรมซึ่งโชจุนเนี่ยก็ชอบมาร้านอาหารที่โรงแรมเนี้ยบ่อยๆนะครับตัดภาพมาซึ่งพ่อเนี่ยกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่นะครับแม่เนี่ยก็รีบโทรไปหาพ่ออย่างไวเลยนะครับพูดความจริงออกมาฉันเห็นหมดแล้วพ่อที่นั่งปลดทุกข์อยู่นั้นเนี่ยก็ตกใจเลยนะครับเฮ้ยมันแอบมองเราอยู่ตรงไหนเนี่ยฉันรู้หมดแล้วฉันได้กินทุกอย่างคุณมาโสโครกออกไปหย่ากันเลยพ่อเนี่ยก็งงหนักเลยนะครับแค่ปลดทุกข์แค่นี้เองถึงกับต้องหย่ากันเลยเหรอผมผิดตรงไหนแม่เนี่ยก็ถามคุณอยู่ที่ไหนพ่อก็บอกอยู่ที่บ้านกำลังอึอยู่แม่เนี่ยก็สวนกลับไปเลยครับอึเหรอส่งหลักฐานมาเลยถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็หย่ากันไปเลยก็ในเมื่อไม่มีทางเลือกเนี่ยพ่อเนี่ยก็ลุกขึ้นมาถ่ายรูปแล้วส่งไปให้แม่ดูนะครับแม่ที่เห็นรูปนั้นเนี่ยก็ช็อกแล้วก็เหวอไปเลยนะครับผมซึ่งตัดภาพมาในตอนกลางคืนเนี่ยแม่เนี่ยก็แอบลุกจากที่นอนไปนะครับแล้วก็แต่งตัวชาวล็อกออกไปที่ไนท์คลับแห่งเดิมซึ่งคราวเนี่ยแม่เนี่ยก็ได้รับการต้อนรับจากบอดี้การ์ดอย่างนอบน้อมเลยนะครับตบไหล่ไปหนึ่งทีและแม่เนี่ยก็มาเต้นบนเวทีอย่างเฟี้ยวเลยนะครับร้องเพลงตีกลองแบบชาวล็อกไปอีกฉันน่ะเคยเป็นราชินียามค่ำคืนในยุคหนึ่งเก้าแปดศูนย์ฉันคือควอนจองกวนและก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม